สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบคอมพิวเตอร์ใช้งานทั่วไปนะครับผมสิ่งที่เราจะใช้นะครับ CPU จะเป็น i3 นะครับผม Gen สิบ นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผมแล้วก็ ตัว m.2 ตัวนี้จะใช้เป็น NV นะครับผมตัวนี้นะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับเมกะบิตนะครับการอ่านเขียนข้อมูลนะครับผม สองร้อยห้าสิบ จี บี นะครับ Ram นะครับผม ตัวละแปดนะครับ สิบหก จี บี แล้วก็ power supply ใช้ของ Dtec หกร้อย วัตต์นะครับผมแล้วก็ตัวเมนบอร์ดนะครับเป็น MSI นะครับผม แอล จี เอ พัน แอล จี เอ พันสอง นะครับตัวนี้ นี่นะครับ บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม นะครับ Pro นะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวบอร์ดนะครับผม ในบอร์ดนะครับก็จะมีตัว อันนี้เป็นเพจหลังนะครับผม ประกอบเข้ากับเคสนะครับแล้วก็มี ตัวสายนะครับเป็นสาย SATA นะครับมานะ แล้วก็จะมีพวก อันนี้น็อตที่เป็น m.2 นะครับผม ที่ใส่ที่บอร์ดนะครับ แล้วก็มีแผ่น driver แล้วก็คู่มือนะครับผม หลังจากนั้นเราจะใส่ CPU เข้าไปนะครับตรงนี้เราปลดล็อกนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ถอด ฝาปิดออกนะครับนี่นะ จากนั้นเราแกะ CPU นะครับ นี่นะครับเวลาวางลงไปดู สัญลักษณ์นะครับผมตรงมุมเห็นไหมครับ ตรงมุมสีเหลืองๆนะฮะปลายนิ้วชี้ผมนะครับผมแล้วเราก็ดูที่ตัว เนี่ยตัวบอร์ดนะครับผมมันจะมีมุมหนึ่งที่หายไปเหมือนกับในตัวตัวอย่างตัวนี้นะครับผม เนี่ยเราก็วางเขี้ยวให้ตรงนะครับ เห็นไหมเขี้ยวจะมีล็อกเลยฮะ วางให้ตรงนะครับอย่างนี้นะ นี่ครับมันก็จะลงล็อกของมันนะครับผมแล้วก็ ปิดลงไปให้ตรงนี้มันลงล็อกนะครับแล้วก็กดลง นะครับ จากนั้นในกล่อง CPU มันก็จะมีพัดลมมานะครับเราก็ใส่พัดลมนะครับผมเป็นตัวพัดลมระบายความร้อนนะครับ ในตัวพัดลมนะครับมันก็จะมีซิลิโคนระบายความร้อนมาด้วยนะครับผมเราก็เอาใส่ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่นี่ฮะใส่พัดลมนะครับ เสียบเข้าไปมันก็จะมีตัวล็อกด้านหลังนะ นี่ครับเราก็เสียบลงไปได้เลยนะครับจะมีขายึดสี่ตัวนะ แล้วก็ตัว สายไฟเสียบ CPU นะครับสังเกตที่บอร์ดนะครับ มันจะเขียนว่า CPU fan หนึ่งเห็นไหมฮะ ตัวนี้ครับผม CPU fan หนึ่งก็คือเสียบ สายนี้ลงไปนะครับมันจะเป็นล็อกของมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับจากนั้นเราก็ใส่แรมเข้าไปนะครับ แรมเราก็ดูที่ช่องแรมนะครับผมให้เขี้ยวให้ตรงนะครับ พอตรงแล้วกดลงไปเลยนะครับพอกดลงไปขามันก็จะล็อกนะครับผมตรงนี้เราจะใส่แรมไป สิบหก จี บี นะครับก็คือใส่แปด สองตัวนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ผมถ่ายคลิปไปด้วยนะครับประกอบไปด้วยประกอบมือเดียวนะครับผมอาจจะ เห็นไม่ชัดนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราใส่แรมเข้าไปแล้วนะครับผม มันก็จะลงล็อกของของตัวเครื่องนะครับจากนั้นนะครับตัวนี้มันจะใส่ m.two ได้นะครับตัวนี้นะครับผมเห็นไหมช่องที่เป็น m.two นะครับผมคือเป็น SSD นะครับที่เป็น Solid State Drive นะครับผม ในกล่องตัวบอร์ดก็จะมีตัวน็อตมาให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะแล้วก็เอาน็อตตัวนี้ครับมายึดใส่ตรงนี้นะครับผม ในกล่องก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับผมเนี่ยมีตัวเล็กกับตัวที่เป็นหัวแบบนี้นะครับ นี่นะ ไอหัวนี้นะครับเราก็มาหมุนนะครับผมหมุนใส่ตัวนี้ครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็จะเอา m.two ที่เป็น SATA ตรงนี้นะครับ อ่าที่เป็น nvme นะครับตัวนี้เนาะตัวนี้ฮะเป็น เอ็น วี จะจะเร็วกว่า SATA ธรรมดานะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปในช่องนี้นะครับผมตัวนี้นะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็น สังเกตนะครับเขี้ยวนะนะครับเราก็ใส่เข้าไปให้ตรงนะครับผม นี่ครับ พอเสียบเข้าไปตรงแล้วเห็นไหมครับผมตรงนี้เราก็กดลงเราจะยึดน็อตนะครับ นะครับยึดพอแน่นก็พอนะครับทุบแน่นก็ปล่อยนะครับผม เนี่ยนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการประกอบตัวเมมบอร์ดนะครับประกอบ CPU เข้ากับบอร์ดประกอบแรมประกอบ เอ็ม ทู เข้ากับบอร์ดนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะประกอบชุดนี้นะครับเข้ากับตัวเคสนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเคสที่เราจะใช้ประกอบนะครับเป็นเคส อาร์ จี บี นะครับผม ด้านข้างจะเป็นกระจกนะครับผมเป็นกระจกใสนะครับผมตัวนี้นะ ตามจริงลูกค้าก็ระบุให้เอาเคสธรรมดานะครับผมแต่ตรงนี้เราก็เอาเคสที่เป็น อาร์ จี บี ให้นะครับตรงนี้จะมีพัดลมสี่ตัวนะครับหน้าสามตัว อาร์ จี บี ก็หลังหนึ่งตัวนะครับ นี่นะเดี๋ยวเราจะใช้ประกอบเข้าเคสตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับคือตัวเคสนะหลังจากที่เราแกะเคสออกมาแล้วผมจะแกะ ฝาข้างออกทั้งสองข้างเลยนะครับผมแล้วก็สายทั้งหมดเราจะเอาออกมาไว้ข้างหลังทั้งหมดนะครับเพื่อที่เราจะจัดสายให้เรียบร้อยนะครับผมเราจะไม่ให้สายพวกนี้นะครับมันไปอยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ย ที่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับเราจะให้มันโล่งนะครับมันจะได้ไม่เกะกะนะครับผมจะได้ทำความสะอาดง่ายนะครับเวลามีฝุ่นมีอะไรนะครับผม เราจะแกะนะครับ power supply นะครับแล้วก็ใส่ power supply เข้าไปนะครับผม หลังจากเราใส่ power supply เข้าไปแล้วเห็นไหมครับสายทุกอย่างสาย power ผมเอาไว้ด้านหลังหมดเลยเห็นไหมครับเอาสอดไปไว้ข้างหลังเพื่อเราจะเก็บสายนะจากนั้นเราก็เอาบอร์ดใส่เข้าไปนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราประกอบบอร์ดเข้าไปเห็นไหมครับ สายไฟทุกชิ้นนะครับ มันจะไปอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนสายไฟตรงนี้นะครับผม ที่เป็นสายไฟ เนี่ยสายไฟเลี้ยงบอร์ดตรงนี้นะครับผม เราก็อ้อมไปด้านหลังเราก็สอดเข้ามาในช่องนี้นะครับ ไปเสียบตรงนี้นะครับ จากนั้นพวกสายพัดลมเราก็จัดให้มันเข้าที่นะครับ ผมเดี๋ยวเราจะเดินสายนะครับ พวกเก็บสายด้านหลังไว้นะครับ ผม นะฮะเดี๋ยวสายไฟตรงนี้ยี่สิบสี่พินเราจะอ้อมมาเสียบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สายไฟนะครับ ที่เราเอามาด้านหลังเราจะเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ผม ด้านหน้ามันจะได้ไม่รกนะครับ นี่นะฮะ ด้านหน้ามันก็จะดูโล่งนะครับ ผมพอเราปิดฝาหลังเข้าไปนะครับ มันก็จะดูโล่งเดี๋ยวผมจะประกอบฝาหลังเข้าไปคืนนะครับ นี่นะครับ ก็คือหลังจากที่เราประกอบแล้วนะครับ ผมมันก็จะมีเห็นไหมฮะอันนี้สายไฟนะครับ ผมยี่สิบสี่พินนะครับ อันนี้สายไฟเลี้ยงเมมบอร์ดนะครับ ด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย ยู เอส บี สาม นะครับ ผมนี่นะครับ ก็คือ ยู เอส บี หน้าเคสนะครับ เป็นที่เป็น ยู เอส บี สาม นะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องเสียบก็ได้นะครับ เพราะอันนี้มันติดมากับเคสนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ อันนี้เป็น Audio หรือสายเสียงนะครับผม มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ที่ตัวเสียบอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับผม ถ้าใครดูแล้วดูไม่ออกหรือไม่รู้ว่าเราจะเราจะเสียบตรงไหน เราก็ ดูในคู่มือนะครับ คู่มือก็จะมีบอกนะครับผม นะฮะ นี่นะครับ คือหลังจากที่เราประกอบแล้วนะครับ ผม พวกสายไฟต่างๆ มันก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องก็จะโล่งแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะลงโปรแกรมก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องดูนะครับ ผมว่าเราประกอบไปเนี่ยพัดลมติดไหมพัดลมหมุนทุกตัวหรือเปล่า ตัว พัดลม ซี พี ยู หมุนไหมนะครับผม นี่นะฮะ เครื่องก็ติดนะครับผม ปกติพัดลมทำงานปกตินะครับผม เดี๋ยวผมจะลง Windows ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา test อีกรอบนึงนะครับ หลังจากที่เราลง Windows เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่อง test ดูนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ใช้ระบบปฏิบัติการที่เป็น Windows สิบ นะครับผม ก็โปรแกรมพื้นฐานทั่วไปนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องก็จะไวขึ้นนะครับ ไวกว่า SSD นะครับ ที่เป็น m.two SATA แบบธรรมดานะครับ อันนี้เป็นที่จอนะครับผม ฟิล์มมันเสียเนาะ นี่ครับ โดยรวมนะครับ สเปคประมาณนี้ใช้งานทั่วไปถือว่าคุ้มมากนะครับ ในช่วงที่การ์ดจอราคาสูงมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะฮะมันจะมีตัว กราฟิกนะครับผมที่ ใช้ Intel Graphics นะครับผม มันต้องมองเห็นไหมครับ จอมันไม่ค่อยดี นี่ครับผม มันใช้ Intel Graphics นะครับ หกสามศูนย์ นะครับผมก็สามารถทำงานกราฟิกได้นะครับ ตัดต่อ Photoshop Illustrator ได้นะครับผม นี่นะครับ โดยรวมก็สเปคนะครับ ก็จะเป็น i3 นะครับผม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็น i3 Gen สิบ นะครับ บอร์ดเป็น MSI นะครับผม แล้วก็ Power Supply เป็น Dtec หกร้อย วัตต์นะครับผม แรมเป็น Maximum นะครับ BlackBerry นะครับผม ตัวนี้ใส่แรมไปอ่า สิบหก จี บี นะครับ แปดสอง ตัวนะครับ แล้วก็ SSD นะครับ เป็น NV นะครับผม ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ จิกนะครับ รอบการอ่าน สองพันสี่ร้อย นะครับผม แล้วก็มีเมาส์คีย์บอร์ดนะครับอ่า ยู เอส บี Wi-Fi แถมให้ลูกค้าไปด้วยนะครับผม นี่นะครับ เคสจะเป็นเคสกระจกนะครับผม เดี๋ยวสเปคนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นสเปคไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมสามารถไปดูสเปคได้นะครับผม